สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านสวัสดี everyone ด้วยนะผมพบผมเช่นเคยเช่นเดิมกับทีเด็ดสปอร์ตนะผมสำหรับในคลิปนี้เราจะอยู่กันในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะผมเป็นคู่ระหว่างฟูแล่มพบกับลีดส์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับผมคู่นี้จะเตะกันเวลาตีสามตรงนะผมเล่นราคาผมวางรองไปที่ฟูแล่มเสมอนะครับผม ยังไงเดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดต่างๆของทั้งสองทีมนี้กันก่อนนะครับผมมาเริ่มกันที่เจ้าถิ่นอย่างฟูแล่มวันนี้สกอตต์ปาร์เกอร์นะผมจะไม่สามารถใช้งานทางฝั่งของบ๊อบบี้คอร์โดวารีดนะผมนักเตะเพียงหนึ่งรายเท่านั้นเองที่ยังคงมีอาการบาดเจ็บเล่นงานอยู่นั่นเองนะครับผมวันนี้จะมากับรูปแบบแผน สี่ สาม สาม นะครับผมใช้ทางฝั่งของอีวานคาวายาโลนะผมจอชมายาแล้วก็อาเดมาราลุกมันนะผมเป็นสามประสานในแดนหน้าส่วนสามประสานแดนกลางจะเป็นหน้าที่ของมาริโอเรมิน่าแฮร์ริสันลีดแล้วก็อองเดรฟองซอมโบองกิซ่านั่นเองนะครับผมส่วนฝั่งของลีดส์ยูไนเต็ดวันนี้หนุ่มมาเซโลบิเอลซาจะไม่สามารถใช้งานทางฝั่งของพาโบเอนันเดสกับเลียมคูเปอร์ได้นะครับผมวันนี้ยังคงวางระบบแบบแผนเดิมเลยนะผมนั่นคือทางฝั่งของ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่งนะผมมีทางฝั่งของแพทริกแบมฟอร์ดเป็นตัวจบสกอร์นะผมแล้วก็มีกองหน้าต่ำอย่างไทเลอร์โรเบิร์ตนะผมเป็นตัวสนับสนุนอยู่ด้านหลังนะผมแล้วก็มิดฟิลด์สี่รายจะเป็นหน้าที่ของแจ็คแฮร์ริสันสจวตดัลลาสนะผมเควินฟิลิปรวมไปถึงราฟินยาด้วยนะครับผม สำหรับสถิติ Head to Head ที่เคยพบกันมาของทั้งสองทีมนี้ในห้าเกมหลังสุดนะครับผมเป็นทางฝั่งของฟูลแลมสามารถเอาชนะไปได้สองครั้งลีดชนะสองครั้งแล้วก็เสมอกันไปหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับผมโดยที่เกมล่าสุดนั้นลีดเปิดบ้านเอาชนะฟูลแลมไปได้สี่ประตูต่อสามในเดือนกันยายนปีที่ผ่านมานะครับผม ก็ในเกมวันนี้นะครับผมพรีเมียร์ลีกคู่เดียวก็ต้องบอกเลยว่าทางฝั่งของฟูลแลมนั้นมีโอกาสตกชั้นค่อนข้าง เยอะอยู่พอสมควรนะครับผมเนื่องจากทำผลงานได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะผมแล้วก็ทางฝั่งของลีดยูไนเต็ดก็เช่นเดียวกันผมในห้าเกมหลังสุดนั้นทำผลงานได้ เรียกได้ว่าย่ำแย่ทีเดียวเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ในส่วนสถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมนี้นะครับผมเป็นสถิติที่ต้องบอกว่าบ้านใครบ้านมันเลยนะครับผมในห้าเกมหลังสุดเพราะฉะนั้นดังนั้นวันนี้ลีดส์ยูไนเต็ดนั้นเจอกันมาบ่อยแล้วในศึกแชมเปี้ยนชิพนะผมวันนี้ขึ้นมาเวทีพรีเมียร์ลีกก็ไม่น่าจะแตกต่างอะไรมากมายสักเท่าไหร่นะผมแต่ฟูลแลมอาจจะดูดีกว่าที่มี การได้เตะในบ้านสำหรับเกมวันนี้นะครับผมน่าจะวางเลือกเชียร์ไปที่ทางฝั่งของฟูลแลมโอกาสเข้าวินเยอะกว่าแน่นอนนะครับผมก็ฝากเอาด้วยละกันนะครับผม ก่อนจากกันไปสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับผมเว็บไซต์ที่เป็นช่องทางการเข้าเสี่ยงโชคเสี่ยงลุ้นเสี่ยงทายดีๆอย่าง mm แปด แปด sport ดอท คอม นะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งเว็บไซต์ที่สำคัญที่สุดเลยไม่แพ้กันนั่นคือ tededsport ดอท คอม นะครับผมท่านใดต้องการรับข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬาฟุตบอลรับทีเด็ดบอลเดี่ยวรับทีเด็ดบอลสเต็ปหรือว่าวิเคราะห์ฟุตบอลอ่านกันแบบเจาะลึกยาวๆรวมไปถึงการดูบอลสดออนไลน์ในทุกคู่ทุกลีกแบบ Full เอช ดี ไม่มีกระตุกนะผม tededsport ดอท คอม จัดสรรจัดหามาให้ทุกท่านแบบครบจบในเว็บเดียวเลยนะครับผมฝากกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมทีเด็ดสปอร์ตขอตัวลาทุกท่านไปก่อนพบผมได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ